ใช่ไหม
ตามใจ FC
สวยๆเลยเนาะ
ครับ
โอ้ฉลาดฉลาด ต้องทาสีให้บ้านสวยนะคะถึงจะเล็กก็น่ารักนะคะน่ารักน่าอยู่นะคะ โอ้ น่ารักแล้วก็ทาสีเข้าไปก็สวยค่ะเย้ค่ะ
วันโทรหาก็ไม่รับ
ก็ได้
เลยโอนให้พี่อ๋อง
โอ้ มีที่นอนสำหรับหมาด้วยเนี่ย หมานอนอยู่ใต้ถุนเลย
เขาโทรหา เขาบอกว่า
พอดีไอ้เจ้าเนี้ยเจ้านิกกี้เลย
วันนั้นมีเด็กโทรมาบอกว่า
เดี๋ยวมันก็มานอนได้ดูด้วย
มันเย็น
โอ้ขยะเต็มเลยไม่ได้เก็บเลย
วันนั้นผมก็คิดโลกไปไหน บอกว่าส่งผิดขวดหรือเปล่า อันนี้ทำไมมันเหนียวจังเลย มันไม่เหนียวได้ไงคุณโลก
บอกลุงมนส่งเลยเชื้อมาด่วนเลยไม่ไหวแล้ว แก้ด่วน
โอ้ห้องน้ำใช้ได้นะเนาะ
ไม่มีขันนะครับไม่มีขัน
เอาเลย เก้าตะคนว่าคุณ
เขายังเปิดเจ๊
โอ้ย
นี่ไงแฟน เขาตัดผมแล้วก็ถามว่าสีเป็นบอส
ครับข้ามไม่ว่ากันนะครับพอดีผม ไป ทาสีนะครับ
ข้างในนี่เรา
สุดยอด เฮ้ย ทำใจเสือจ้า ขอให้ได้ถึงหมื่นไวๆนะคะครับขอ ครับคุณรายได้ไวๆเช่นกันครับ
ไปที่เรากินเบียร์
เดี๋ยวจะโดนกับตันเนี่ย เอาไปจ้าไม่ต้องรีบ เอาแต่ย้อนกลับมาเยอะเลย
เขาว่าเขาไม่แล้วหรือไปใคร
ครับ ทำมากดแล้วนะครับคนที่อยู่เคียงข้างคุณป้าครับอยากดูบ้านพี่อ๋อนี่นะครับคุณโดโดคุณโดโด ครับ อยากดูนะครับนี่นะครับกลายมาดูผมทาสีไปเลยนะครับ กดแล้วให้แล้วด้วย <coughs> สดใสมากครับ กดให้แล้วค่ะขอบคุณมากครับผม อีติกานะครับไวมากค่ะ สวัสดีครับคุณสนธยาทีมงาน YouTube ไลน์สายลุงป้าสู้ๆนะจ๊ะทุกคนขอบคุณมากครับผม ชูนิ้วรวมนะครับ คุณสุบันนะครับ อย่ายกสูงหลายข้าง ช่างนั้นข้างนั้น ครับบีบีสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณร่มเย็นนะครับ จะโดยรวมนะครับ คุณร่มเย็นสีสวยจังพี่อ๋อ พี่อ๋อหรือพี่อ๋อไม่รู้ครับ ตัวมันใกล้ๆกันครับผมพี่อ๋อนะครับ สีนี้เมียพี่ชอบจ้า คุณลมเย็น คุณลมเย็นบอกว่าสีนี้พี่ชอบจ้า
นะ จำถ้าเป็นผมนะสีชมพู
สีฟ้าเป็นสีที่เย็นตาเย็นใจครับผม คุณมณีครับคุณ สติ๊กเกอร์รวมนะครับ คุณ หน่อยนะสวัสดีครับกดไลค์ให้แล้วครับผมมากครับผมคุณ NOI NOL คุณหน่อย อ่านผิดไม่ว่ากันนะครับผมคุณละวีวันดีใจด้วยจ้าเสร็จแล้วสวยจ้าสติ๊กเกอร์ดูครับคุณซัมซุงนะครับ คุณสมชายกดให้แล้วนะครับขอบคุณมากครับผม กดให้แล้วนะคะคุณ จะมาแล้วครับ ชื่อยาวมากเลย ข้างหลังเป็นนี้ครับเดี๋ยวเขาจะก่อนนะครับพอดีอ่านให้ไวก่อนนะครับ พิทยากดให้แล้วขอบคุณมากครับผมคุณประกันครับ ขอบคุณครับคุณชิวชิวไง แวะมากดให้แล้วค่ะขอบคุณมากครับผม คุณสลันพรหัวใจบวกๆนะครับ คุณพาประภาสีฟ้าสว่างจังเลยครับขอบคุณมากนะครับ ทุก ไลค์ทุกกำลังแรงใจนะครับของขอบคุณนะครับ1,219ท่านที่กดไลค์นะครับผมขอบคุณมากผม ขอบคุณ คุณสลา สาหรือเปล่าครับ สวัสดีนะครับ คุณอารีสวัสดีครับกดตามกดให้ทุกไลค์ค่ะขอบคุณมากครับผม คุณ แวะมากดบัตรให้แล้วนะคะครับขอบคุณมากนะครับผม คุณ อะไรดา กันดาหรือเปล่า ไม่ใช่
มันอยู่ที่ทางนี่
ทาบ้านสีสวยดูแล้วเย็นตาดีทำไมไม่ทาให้หมด เหลือตรงสังกะสีด้วย กลัวทาแล้วมันจะร่อนนะครับ ที่สังกะสีนะครับนะ ครับผมแวะมากดให้เด้อพี่ ก็เห็นพี่ก็มาตั้งแต่ปลูกต้นไม้กับย่าจ้าขอบคุณมากครับ ผมคุณน้ำ คุณนิ ทรนะ
โอ้ทาสีเสร็จแล้วเหรอ
ยัง
เอาขึ้นโอ้
สีฟ้าสวยเลย
สองเครื่องเลยบอก
อันนี้ทำคลิปอยู่
อ๋อ
พี่ต่อแล้วพี่สาวผมอ่ะ
อืม
คุณ MPR มีนะครับ หัวใจรวมๆนะครับขอบคุณมากครับผมคุณ CM คุณโอ๊ตนะครับสู้ๆขอบคุณมากครับผมคุณวันดีสวัสดีครับ กดให้แล้วจ้าขอบคุณมากครับผม คุณนุสา คุณนุช คุณสา นุช โอ้บ้านแอดอ้อเหรอครับไม่ใช่ครับบ้านพี่อ๋อนะครับพี่อ๋อ DIY นะครับผม คุณนุสาหรือเปล่า ผมทำยังไงผมจะอ่านภาษาอังกฤษเก่งๆเนาะ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง อ้อเต็มร้อยด้วยนะครับ